สีเหลืองวันจันทร์วันจันทร์สีเหลือง18เหรียญ
18 เหรียญนี่เบอร์หนึ่ง
เหมือนหนึ่งเลยพี่
เบอร์หนึ่ง บอกแล้วว่าไม่คัดเบอร์ผมไม่คัดเบอร์ ผมเป็นเซียนพระที่สร้างพระใหม่แล้วไม่คัดเบอร์ผมจะบอกให้แล้วผมสร้างพระเนี่ยผมสร้างที่เดียวนะผมไม่มีสเปซสปะผมสร้างครูบาอย่างเดียวผมขอครูบาไว้5 รุ่นเหลืออีก3 รุ่นครับ สวยมากเหรียญนี้เบอร์หนึ่งแล้วเดี๋ยวต้นปีมกรานะครับเดี๋ยวผมทำรายการแล้วเดี๋ยวส่งรายการประกวดสามารถประกวดได้นะครับ
เบอร์หนึ่ง
5,000 ขอ 5,000 ไป
ลุยครับ50,000ครับพิชานนท์ครับ
55,000ครับเรา5ครับ
60,000ครับคุณมิกนับ5ครับ
65,000ครับเรา5ครับ
โอ้ 80,000
ที่1,000 80,000 แล้ว
ซุ่มมา80,000ยังไง <laughs> โอ้ย
80,000 แล้ว
พี่คำพันธ์80,000ครับ
รถคอนหวานจัดไปเด้ รวบรวมเงินผมจะรวบรวมเงินเพื่อจะซื้อรถพยาบาลเป็นกองทุนในการซื้อรถพยาบาล
85,000พิรุษนครสวรรค์ครับ 100,000ครับ
100,000นับ5ครับไม่ทันนับ4พี่โกช้างไม่
นับ4 105,000
150,000ครับพี่โกช้างครับนับ5ครับ
นับ5ครับ
นับ4ครับนับ3ครับรุ่นนี้ผมลงทุนไป20 กว่าล้านนะคนที่อยากไปขอสร้างครูบานี่มีเยอะมากนะแต่ท่านก็ไม่ได้อนุญาตทุกคน 150,000ครับนับ5นับ4นับ 3 นับ2ครับ
นับ3 ครับ นับ2 ครับ
เบอร์ 1ครับ
เบอร์1ฮะ
นับ1ครับนับ0ครับพี่โกช้างนับ
นับ 0ครับปิดครับ โอ้110,000ไม่ทันพี่เช้า
โอ้ไม่ทันครับพี่ชาว
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน